ทาเครุนะครับไฟต์นี้นะครับเรียกได้ว่ามองข้ามช็อตเลยนะครับมองซุปเปอร์เล็กเป็นแค่ทางผ่านนะครับและก็มองคู่ชกคนต่อไปนะครับนั่นก็คือรถถังนะครับเขาอยากที่จะเจอกับรถถังอยู่แล้วนะครับเพราะไฟต์นี้เรียกได้ว่าซ้อมหนักๆมาเพื่อที่จะเจอกับรถถังนะครับแต่รถถังถอนก็มาเจอกับซุปเปอร์เล็กแทนนะครับโดยทาเครุนะครับก็บอกนะครับบอกว่ารีบหายนะรถถังตอนผมจัดการกับซุปเปอร์เล็กนะครับผมอยากให้คุณตั้งใจดูนะครับโอ้โหเขาพูดเหมือนว่าไฟต์นี้นะครับเขาจะเก็บซุปเปอร์เล็กได้อย่างง่ายๆนะครับแต่นะครับมันคงไม่ใช่งานง่ายของเขาอย่างแน่นอนนะครับเพราะซุปเปอร์เล็กของเรานี่เป็นมวยที่เรียกได้ว่ายังไม่เคยแพ้น็อกใครนะครับและพลังแข้งนี่หนักหน่วงรุนแรงมากๆนะครับทาเครุนี่ก็ยังไม่เคยได้ลิ้มลองนะครับฉะนั้นนะครับก็รอดูนะครับว่าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะครับเขาจะน็อกซุปเปอร์เล็กได้อย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะครับและเขาก็มองข้ามช็อตอยากจะไปเจอรถถังนะครับแต่ก่อนที่จะไปเจอรถถังก็เจอซุปเปอร์เล็กก่อนนะครับอย่าลืมนะครับว่าไฟต์ที่แล้วนะครับซุปเปอร์เล็กนี่ก็ปะทะกับรถถังมาแล้วนะครับซุปเปอร์เล็กก็ชนะรถถังนะครับฉะนั้นนะครับก็คงไม่ใช่งานง่ายนะครับที่ทาเครุจะเคี้ยวได้ง่ายๆนะครับเขาอาจจะมีความมั่นใจนะครับว่าไฟต์นี้นะครับชกในบ้านนะครับเป็นเจ้าถิ่นด้วยนะครับเสียงเชียร์บรรยากาศสิ่งแวดล้อมอะไรอะไรนี่น่าจะได้เปรียบซุปเปอร์เล็กนะครับแต่ซุปเปอร์เล็กของเราเองนะครับไม่หวั่นนะครับเพราะซุปเปอร์เล็กก็ตั้งใจนะครับว่าไฟต์นี้นี่ยิ่งเป็นรองยิ่งชกสบายนะครับไม่มีแรงกดดันอะไรอะไรนะครับไฟต์นี้เรียกว่าแลกคือแลกนะครับน็อกได้คือน็อกเหมือนกันนะครับเขาต่อยหมัดมาก็สวนหมัดคืนนะครับและทีเด็ดที่ขาดในซุปเปอร์เล็กของเรานี่ก็บอกนะครับว่าเขาจะใช้ลูกเตะนี่นะครับเตะขาเนี่ยนะครับดูว่าทาเครุจะทนได้แค่ไหนนะครับทนได้ก็ทนไปทนไม่ได้ก็เตรียมนอนยาวๆนะครับฉะนั้นนะครับไฟต์นี้ใครพลาดก็มีโอกาสหลับได้ทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์เล็กหรือทาเครุนะครับทาเครุเองนะครับนอกจากพลังกำปั้นที่หนักหน่วงรุนแรงและรวดเร็วแล้วนะครับเขาก็ยังมีลูก back kick นะครับที่เป็นลูกอันตรายนะครับซุปเปอร์เล็กของเรานี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับไฟต์นี้เรียกได้ว่าคู่นี้นี่โอ้โหเป็นมวยที่ถูกคู่มากๆนะครับกระแสดีสุดๆนะครับแต่เรานะครับก็ต้องร่วมส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับเชียร์นักมวยไทยนะครับอย่างซุปเปอร์เล็กนะครับให้สามารถนะครับชนะนะครับทาเครุให้ได้นะครับถ้าชนะไฟต์นี้ได้นี่ซุปเปอร์เล็กนี่ก็น่าจะติดอันดับโลกกับเขาเช่นกันนะครับเราก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าทาเครุนะครับจะสามารถชนะซุปเปอร์เล็กได้อย่างที่เขาคุยได้หรือเปล่านะครับและเขาก็มองข้ามช็อตอยากที่จะไปเจอกับรถถังนะครับแต่ก่อนที่จะไปเจอกับรถถังนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะครับดูผลการแข่งขันก่อนนะครับถ้าเขาผ่านซุปเปอร์เล็กได้นี่ค่อยคิดจะไปเจอกับรถถังนะครับถ้าผ่านไม่ได้นี่อันนี้ก็ต้องพิจารณาตัวเองนะครับอันนี้เราก็ต้องรอติดตามนะครับดูว่าใครจะน็อกใครนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาเบรกข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับฝากไว้ด้วยครับ